นั่นมันตะลุงคนนั้นนี่หว่า ดีแล้วรอบที่แล้วทำเสื้อผ้าฉันเปื้อน รอบนี้ต้องเอาคืนสักหน่อย
เฮ้ย นี่แม่หนู เอาน้ำมาสาดลุงทำไมเนี่ย
ก็ทำไมอ่ะรอบที่แล้วลุงทำเสื้อผ้าฉันเลอะรอบนี้ฉันก็แค่เอาคืนไง
โอ้ยคนสมัยนี้ทำไมมันทิ้งขยะเรี่ยราดกันไปหมดโอ้ย กระดูกกระเดี่ยวหลังเหลืองก็ไม่ค่อยจะดี
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้โห ลุงไม่ดูตามาตาเรือเลยเนี่ย
เป็นไรไหมลูกลุงไม่ทันเห็นนะขอโทษทีลูก
เราดูดิเนี่ยเสื้อผ้าฉันเปื้อนหมดแล้ว
เดี๋ยวลุงเช็ดให้นะลูกนะ
ไม่ต้องเลยนะมือไม้สกปรกยังจะมาจับตัวฉันอีกแล้วคนเก็บขยะเก็บขวดขายแบบเนี้ยนะสกปรก
แม่หนูพูดเกินไปหรือเปล่า
ไม่เกินไปหรอกดีนะวันนี้ฉันมีสัมภาษณ์งานไม่อยากจะต่อปากต่อคำด้วย
แม่หนูมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนี้เหรอลูก
ใช่ทำไมหรอมีปัญหาอะไรฮะ
เปล่าหรอกจ้ะ
เฮ้ยอีแก่นี่ระวังตัวไว้ด้วยนะ
คนสมัยนี้มันเป็นอะไรกันหมด โอ้ย
อืมการศึกษาดีมีประสบการณ์การทำงาน ถือว่าตรงตามลักษณะที่บริษัทเราต้องการเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นผมรับคุณเข้าทำงาน
จริงเหรอคะ
แล้วคุณสะดวกเริ่มงานวันไหนครับ
เออเริ่มวันไหนก็ได้เลยค่ะ เอาตามที่บอสต้องการเลยค่ะ
อืมถ้างั้นสัปดาห์หน้าคุณเริ่มงานเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับลูกไม้เข้าทำงานค่ะ
<laughs> ยินดีครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวลูกไม้ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
นั่นมันตะลุงคนนั้นนี่หว่า ดีแล้วรอบที่แล้วทำเสื้อผ้าฉันเปื้อน รอบนี้ต้องเอาคืนสักหน่อย
เฮ้ย นี่แม่หนู เอาน้ำมาสาดลุงทำไมเนี่ย
ก็ทำไมอ่ะรอบที่แล้วลุงทำเสื้อผ้าฉันเลอะรอบนี้ฉันก็แค่เอาคืนไง
นี่แม่หนูแต่หนูก็ทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกินไปหรอก ลุงมันก็แค่คนเก็บขวดขายจะมาเทียบอะไรกับพนักงานออฟฟิศอย่างฉัน จำใส่หัวไว้ด้วยนะ
ฮะ แม่หนูนี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ดูสิเนี่ยเปียกหมดเลย คนสมัยนี้ ดีได้ขวดอีกขวดนึง
เฮ้ย นี่ลุงเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอาก็แม่หนูสาดน้ำเสื้อลุงเปียกนะลุงก็จะเข้ามาเปลี่ยนเสื้อในนี้ไง
ฉันหมายความว่าลุงมีสิทธิ์อะไรถึงเข้ามาที่นี่ได้คนที่นี่เขาทำงานแต่งตัวกันดูดีแล้วนี่อะไรแต่งตัวซกมกสกปรกแบบเนี้ยรีบออกไปเลยนะ
เอ้าแม่หนูนี่ทำไมไล่ลุงอย่างเงี้ย
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ เอ้าลุงโอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
แล้วทำไมเสื้อเปียกแบบนั้นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวโป๋พาไปเปลี่ยนเสื้อข้างในค่ะไป
ได้
อะไรวะ ทำไมถึงให้คนแต่งตัวแบบนี้เข้ามาได้ น่ารังเกียจ
ดู กินก็ไม่เก็บ คนที่นี่มันเป็นอะไรกันหมดกินแล้วก็ไม่รู้จักเก็บดูสิเนี่ย เอ้าแม่หนู ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เอ้า ลุงเก็บขวดขายลุงก็อยากได้ขวดไม่ใช่หรอก็นี่ไงหนูให้
เนี่ยก็ให้ลุงดีๆก็ได้ไม่เห็นจะต้องปาใส่ลุงเลย
ถ้างั้นหนูก็ต้องขอโทษลุงด้วยนะคะ ที่ปาขวดใส่
เนี่ย หนูพูดประชดลุงเหรอ
ก็รู้ตัวนี่ หืมเป็นคนเก็บขวดขายแต่มีทองใส่ด้วยเนาะ
อ๋อสร้อยเส้นนี้เหรอลูกชายลุงซื้อให้
ลูกชายซื้อให้ไม่เชื่อหรอกคนอย่างแกเนี่ยก็คงไปขโมยเขามาสินะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่หนูสร้อยเส้นนี้ลูกชายลุงซื้อให้จริงๆ
โอ้ยเอาเถอะจับไม่ได้คาหนังคาเขาเนี่ยก็ต้องแก้ตัวอยู่ดี สกปรก
อะไรของแม่หนูคนนี้เนี่ย หน้าตาก็ดีทำไมพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้เลย
โอ๊ย หายไปไหนวะเนี่ย
โป๊
โอ๊ย
หาอะไรอยู่หรอ
ลูกไม้เห็นสร้อยบอกปะ
สร้อยอะไรอ่ะ
สร้อยทองอ่ะโปจำได้ว่าโปใส่สร้อยทองไว้แล้วโปก็เดินมาแถวนี้แต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ว่าลูกไม้
สร้อยทองเหรอ
อืม
เฮ้ย โป๋ ฉันรู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
ต้องอยู่ที่ตะลุงเก็บขวดคนนั้นแน่ๆ
ลุงโอ๊ตอะนะ
ใช่ ฉันเห็นมันใส่สร้อยทองนะ ฉันว่าแล้วว่าน้ำหน้าอย่างมันเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อสร้อยทองใส่หรอก
ไม่ใช่หรอกมั้ง ลุงโอ๊ตเขาเป็นคนดีนะแล้วอีกอย่างลุงโอ๊ตเขาก็เป็น
ไม่ต้องห่วงเลยโป๋ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้
เดี๋ยวลูกไม้ลูกไม้โอ๊ยไม่ฟังเลย โอ๊ยหายไปไหนวะเนี่ย
นี่ไอ้ลุงขี้ขโมย
อะไรของแม่หนูอีกล่ะเนี่ย
ไม่ต้องมาทำหน้าซื่อเลยนะฉันรู้หมดแล้วว่าแกขโมยสร้อยทองของเพื่อนฉันไป
ก็ลุงก็บอกแล้วว่าลุงไม่ได้ขโมย
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะจะไม่ขโมยได้ยังไงก็วันนี้สร้อยทองของโป๋หายแล้วมันก็เหมาะเจาะมากที่แกเนี่ยใส่สร้อยเส้นนี้และอีกอย่างหนึ่งนะแกก็เป็นคนแปลกหน้าที่เดินเข้ามาในบริษัทนี้ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยทั้งเลยนะเอาสร้อยทองคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่แม่หนูมันชักจะไปกันใหญ่แล้วก็ลุงก็บอกแล้วว่าสร้อยเส้นนี้มันเป็นของลุงจริงๆ
โกหกเอาสร้อยคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณลูกไม้
บอสมาก็ดีแล้วค่ะลุงคนนี้เขาเป็นขโมย
ฮะ ขโมยเหรอ
ใช่ค่ะลุงคนนี้เขาขโมยสร้อยทองมาวันนี้โป๋หาทั้งวันเลยค่ะ
คุณลูกไม้ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้วนะครับ
เข้าใจผิดอะไรคะหลักฐานมันก็เห็นอยู่
สร้อยเส้นนี้เนี่ย ผมเป็นคนซื้อ ให้กับลุงเขาเอง
ซื้อให้ บอสไปซื้อให้เขาทำไมคะเขาเป็นแค่คนเก็บขวดขายนะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่บอสต้องซื้อสร้อยให้เขาเลยนะคะ
เหตุผลก็คือ ลุง เขาเป็นพ่อบุญธรรมผมไง
ฮะ พ่อบุญธรรม
ใช่พ่อบุญธรรม ลุงโอ๊ตเนี่ยเขาเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
แล้วมันเป็นไปได้ยังไงอะคะ
นี่แม่หนู ลุงเนี่ยเป็นคนเก็บเจ้าลิงมาเลี้ยงตั้งแต่ยังทารกแล้วลุงก็เป็นคนเลี้ยงเจ้าลิงด้วยตัวของลุงเอง แล้วพอเจ้าลิงมันโตมามันมีบริษัทของตัวเอง ลุงก็ได้อานิสงส์จากเจ้าลิงมันนี่แหละ
แล้วทำไมลุงยังต้องมาเก็บขวดขายแบบนี้อะคะ
ก็มันเป็นอาชีพของลุงไง ถึงแม้ว่าลุงจะมีลูกชายที่ประสบความสำเร็จมีบริษัทใหญ่โต ก็ใช่ว่าลุงจะลืมอาชีพเก่าที่ลุงเคยทำลุงเนี่ยไม่ใช่พวกที่ลืมกำพืชตัวเองหรอกนะ
ทีเนี้ย คุณคงเข้าใจแล้วสินะ ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง
บอสคะลูกไม้ขอโทษค่ะลูกไม้ไม่รู้จริงๆค่ะ
ไอการไม่รู้เนี่ยมันไม่ผิดหรอก แต่ไม่รู้แล้วไม่ถาม แล้วยังไปพูดจาดูถูกพูดจาเหยียดหยามคนอื่นเอาน้ำไปสาดคนอื่น มันไม่ใช่นิสัยที่ดีหรอกนะ
คุณลุงคะลูกไม้ขอโทษค่ะลูกไม้ผิดไปแล้วจริงๆค่ะให้อภัยลูกไม้นะคะ
ผมว่านะ คุณเนี่ย เก็บคำขอโทษของคุณไว้ แล้วก็เก็บของของคุณเนี่ยออกจากบริษัทผมไปด้วย
ไม่นะคะบอสให้อภัยลูกไม้นะคะลูกไม้ผิดไปแล้วจริงๆค่ะ
ถึงผมจะให้อภัยคุณ คุณก็คงกลับตัวไม่ได้หรอก ออกไปเถอะ
บอส
ออกไป โอ้ย
คนสมัยนี้
ไม่ไหวนะ
ไปแกก็ไปทำงานแกไป พ่อจะเอาขวดไปขายลูก
พอโอเคไหมเนี่ยพ่อ
อ้าวไหวอยู่